วันก็เปิดโรงเรียนเปิดโรงเรียนของตัวเอง
ไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะ
ผมว่าการร้องเพลงมันเป็นศิลปะครับ
ไอ้ยะ
การร้องเพลงไม่จำเป็นต้อง perfect มีขาด
สาวสาวสาว
ในใจที่เราอยาก
แน่ไอ้ยะ
ถ่ายทอดออกไปสู่คนนะครับ ดังนั้นถ้า
ตัวเล็ก
จุดนั้นอยากจะทำอะไรอยากจะสื่อสารอะไรให้กับคนดู หรือว่า
เราอะตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็กเราอะตัวใหญ่
ถ่ายทอดออกไปในแบบนั้น
ตัวเล็กแม่อยู่ไหนลูกมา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 แล้วมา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  มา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 แล้วมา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  มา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  แล้วมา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  เนี่ยขาหมูมามัมเลยลูก
ไม่ใช่
หาอยู่นิ่งๆได้ป่ะ หาอยู่นิ่งๆได้ป่ะ เนี่ยมันเล็กมันสั้นมันเตี้ย เนี่ยไอเนี่ย เนาะ
ใช่
มันจะป๊อกเดีย เสียดายเก็บไม่ได้อ่ะเก็บได้จะเก็บแล้วเนี่ย จะเก็บแล้วเนี่ย มานี่แล้ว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  นี่นี่
เท่ว่ะ
มา ไม่เป็นน่ะข้ออื่นมันเป็นน่ะ
ทำไม
ไถมันไปแล้วมันจะพอลุกได้มันวิ่งกลับมา ลูกเธอก็เป็น
ทำไมมันต้องพุ่งชนพุ่งชน
ไป ไปหยัง
ชื่อเก่งครับผมอัจฉริยะเปิดวันครับ
ไปไหนอ่ะ ตัวมันไหนล่ะ
นู่น
ไอ้เดี๋ยวโดนเขาดุเอามาเร็วๆมานี่ เดี๋ยวนี้สามชามไม่พอแล้วอ่ะต้องสี่อ่ะนมอ่ะ
อืม
ไม่กินเสร็จมันก็ลงไปคุกอยู่ในนั้นอ่ะ
กินเก่งนะ ตัวเท่ารถถังเลย กี่อายุเท่าไหร่แล้วพี่แตน เดือน
เดือนกว่า
เดือนกว่าละ ล้อฟรี
อืมอืมอืม อืมเป็นไงลูกมานี่แล้ว ไอ้ตัวนั้น มันดื้อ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 กรงนะเอาตะข่ายผูกอ่ะมันปีนจะสุดตะข่ายอ่ะ
แข็งแรง เดือนหนึ่ง
สุดฤทธิ์เลยกินนมเอามาป้อนตั้งแต่สองอาทิตย์กว่าสามอาทิตย์อะ ไรอ่ะ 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 ซ่า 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 ดูมัน ซ่า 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 เอ๊ะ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 มานี่มานี่มานี่ เตี้ยว่ะ
อุ๊ย
เห็นไหม มันเตี้ย มันเตี้ยทุกตัวเลยอะข้อเนี้ย
พุงถูพื้น
เออ โยฝนดีกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยลูก มันเตี้ย